พี่กิฟต์สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับ
วันนี้มันเกิดที่ครบรอบยี่สิบปีน้องใช้แอปอะไรเนี่ยดูดิ
มีความสุขมากๆครับ ยี่สิบปี อวยพรวันเกิดให้พี่กิฟต์หน่อย
อ๋อพี่กิฟต์เหรอ กี่ปีแล้วครับ หน้าแบบนี้ยี่สิบห้านะเนี่ย
สามสิบเจ็ดแล้ว
ยังสาวๆอยู่เลย
อีกยี่ จะสี่สิบแล้วเนี่ย
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
สี่สิบ
ยี่สิบห้าใช่
อ่า
Happy Birthday นะครับไว้มีโอกาสเจอกันนะครับพี่
ขอ ขอคำอวยพรเป็นเป็นจังหวะได้ไหมเป็นจังหวะ
เอามา เออ เออ
อ่า
เจอเจอ
ขออวยพร
เจอ
แกชื่ออะไร
อวยพรอะไรพี่กิฟต์
อ๋อ ขออวยพรพี่กิฟต์นะครับ
เออเออ
ขออวยพรพี่กิฟต์นะครับ
ครับครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไป
โอเค
วันเกิดปีนี้
อ่ะ
ยี่สิบห้า ปี อ่ะ เอาแค่นี้แหละ
อะไรวะ ขอโทษแทนน้องด้วยนะครับ น้องผมซ้อมมาน้อยครับ
เอาใครมา เอ้ยมีคนมา มีคนมา
ไอเอ้ย มีคนมา
ตามมาทำไมเนี่ย
อุ้ยหนู
สวัสดีคร
พี่น้องัใช้
บ
พี่อะไรนะอันนี้พี่อะไรนะ
แอปอื่นได้ไหม
ไม่ได้พี่สวย
พี่พี่
ไม่ไม่
แอปนี้พี่สวย
พี่
บายบาย
ฉันบอกแล้วแป้งเข้าไลฟ์สดยัง
สวัสดีครับพี่แป้นน้อย
พี่แป้น
พี่แป้นน้อย พี่แป้นไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมมาหาหาน้องเต๊ะ
เสร็จยังงานวันเกิดพี่ออนเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จครับเพิ่งเริ่มต้น
เดินเดินมา
เดี๋ยวไปเรียกน้องชายผมมาก่อนสักครู่
บอกพี่ออนด้วยนะ Happy birthday
ใช่ฝากบอกพี่ออน happy birthday ด้วยนะ
พี่ออนดูมา
พี่ออนอุมาสิทธิรักษ์นักวอลเลย์บอลเบอร์หก
โอ้อยากอยากอยากให้พี่ออนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินหาพี่ออน ให้ไปหาให้ให้ไป happy birthday พี่ออนแป๊บนึง
นุกธนดลไปไหนอ่ะ
แหมถามถึงนุกใช่นะ
นุกธนดล
เขา
นุกธนดลยังไม่มาครับ
นี่
พี่นุ๊กไปไหน
พี่ออนพี่ออน มีคนอยาก happy birthday ครับ
อุ้ยเดี๋ยว
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ชอบน้องปลื้มมาก
ขอบคุณนะคะ คุณปื้มจีขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้มาเอาพี่วันจะตบ
Happy birthday แม่ออนนะคะ
พี่วันพี่วันอย่าไปตบมันเรื่องอยู่พอดี
จะไปตบบอลเล่อะไร
สวัสดี
พี่ตบได้ไหม
ค่ะ
สวัสดีพี่สิงห์ค่ะ
พี่ตบได้ไหมแบบเนี้ย
แกปเปอร์
โอ้รู้จักผมด้วยโอ้ขอบคุณครับโอ้
เกิดวันเดียวกันเลยค่ะแม่แม่แม่ ใช่ เกิดวันเดียวกันกับกิ๊ฟสวัสดี
ใช่ค่ะ
เกิดวันเดียวกันกับกิฟเลยค่ะกิฟเบอร์สิบก็เกิดวันนี้ค่ะ
เอ่อขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ย happy birthday เหมือนกันนะคะ
ใช่
ขอ
มาที่นี่ทำฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆนะคะ
นี่คนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเกิดวันเดียวกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้คุณกิฟต์รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ อ่าขอให้แข่งได้เชียร์อยู่ค่ะ
เช่นกันนะคะ สาธุคนเกิดวันนี้สวยทุกคนไหม
ได้ยิน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยสวยและรวยมากบอกคนเกิดวันนี้
แซบด้วยค่ะแซบด้วย
แซ่บด้วย
พี่ออนพานักวอลเล่ไปขึ้นคอนบ้านสิงห์ได้ไหมคะ
โอ้ยร้องเพลงไม่เป็นตาให้ไปเต้นนะได้อยู่
ไม่อยาก มาไหมมาได้ไหม ไปวันนี้ไปเออ
แข่งเสร็จแข่งเสร็จ
นักวอลเลย์
แคปเปอร์ยิ้มอะไรอ่ะแคปเปอร์ยิ้มอะไร
นักวอลเลย์ร้องเพลงไม่เป็นสักคนหนึ่ง
ทุกคนเลย
เหมือนก่อนที่ผม
เราก็ เอฟ ซี แคปเปอร์อยู่นะ
อ่า
โอ้ขอบคุณ
บอกเลยว่าพี่
ฝาก
ครับ
สิงห์ เอฟ ซี น้องปลื้มจิต
อ่า
ใช่ครับ
โอ้ยพี่สิงห์
ฝากน้องบ้านสี ฝากน้องบ้านสีด้วยนะคะ
พี่สวยไหมวันนี้ดู
สวยๆครับ
อุ้ยน้องออฟสวัสดีค่ะ
คะ ค่ะ
ผมกดติดตามพี่อยู่นะครับ
ใช่หนูหนูรู้จักทุกคนเลย
ชื่อเหมือนพี่
อุ้ยทุกคนให้ให้แบบให้เยอะมากอะดอกไม้บ้างทองบ้างอะไรนะ
นี่แต่ในทีมชาติอ่ะ
อย่าลืม
อย่าลืมเชียร์นะพรุ่งนี้
อย่าลืมเชียร์ด้วยนะ
เอา
อ้าวน้องเต้
ลืม
ดูไปนี่ก็ดู โอ้ชนะ
ผู้บ่าวเก่า
โอมา
เก่าไหมคะผู้บ่าวเก่าอะที่เราเปิดเพลงอะ
ใครใครชอบน้องโอมใครชอบ
อ๋อ
เอะไรนะ
พี่ก็ร้องเป็นนะเดี๋ยว
พี่เควิ
อย่าผิดว่า
น้องโอมพี่ออนพี่ออนน้องโอมน้องโอมเขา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 
ครับ
add นักวอลเลย์มานะ น้องเควินนะ
เขาถามว่าเป็นคนต่างชาติเหรอคะเมื่อกี้เขาถาม
ใครเดี๋ยวจะเอามาเซอร์ไพรส์คอนเสิร์ตโอมว้า
บวย
ว้า
แจ็ค
กำลังดีนะครับ
แจ็คเขาถ่ายรูปนี้แจ็ค เปล่าเปล่า
เขาใช่ไหมใช่ใช่ทุกคนเลยพี่เขาใช่ไหม
ตัดช็อตไม่ค่อยดีอยู่พี่
ระวังตัวนี้
มีโอกาส
แอบไปกดไลค์หัวใจเนี่ยนักวอลเลย์เนี่ยเขาเขาไม่อันจะเป็นแข่งแล้วนะ
นอนไม่หลับเลย
เขานอนไม่หลับเลยนะน้องโอม
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
<laughs> อย่าแย่งกันนะ
เป็นเรื่องความพิสุทธิ์มาก
อะไรของเจ๊
อันนั้นอันนั้นอะไร
แคปเปอร์คนไหน
พี่อะไรนะรุ่นเกียรติอันนี้
แคปแคปเปอร์อยู่คนข้างหน้าเป๊ะที่ผู้บ่าวเก่าที่เราเปิดอะค่ะ เพลงอะค่ะคนข้างหลัง เออ
สุดยอด
เกณฑ์อ่ะ
ที่แกชอบเปิด
ลูกลูกลูก
ใช่ใช่ใช่
เกสขึ้นแล้วตบเลยอ่ะ
เนี่ย
เขาเรียกว่าลูกอะไรพี่เพิ่มเกียรติ
ลูกเร็วลูกเร็ว
บอลเร็วบอลเร็วบอลเร็ว
ลูกเล่นเร็ว
บอลเร็วบอลเร็ว
ใช่ครับวันแล้ว เลือตบเลยอ่ะ
เหมือนเลย
โอ้ขึ้นแล้วตบเลยใช่อู้
เพิ่มจิตตั้งแต่ไหน
เก่งใช่ไหมพี่เก่งใช่ไหม
ใช่ ที่ออนอุมานี่ตบตั้งแต่คอร์ดเนี่ย
เนี่ย
จนถึงอ่ะฝั่งเกาหลีเนี่ยหน้าแหกร่างหักเลยวันนั้นอ่ะ
พี่ออนตบหนักมาก
ใช่ตบหนัก
วันนี้เราแข่งกับอะไรทีมอะไร
วันนี้ไม่ได้เจอเกาหลีนะวันนี้เจอตุรกี
หน้าแกปเปอร์ดูสักครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
เออขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบคุณ
ไว้เจอกัน
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย